แม้ The Godfather จะเป็นหนังมาเฟีย แต่เนื้อแท้ของหนังเรื่องนี้คือตำราว่า
My soul to my grandchildren,
ด้วยอำนาจสันติและการอยู่รอด
and I will not be the one to break the peace with me.
และวันนี้มาดามก็มี ห้า คำสอนอมตะจากหนังเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ หนึ่ง อย่าเปิดไตทุกใบต่อหน้าคนนอก จะคิดอะไรไม่ต้องพูดดัง เพราะโลกใบนี้เต็มไปด้วยคนจอมปลอม การพูดหมดเท่ากับการเดินหมากผิดพลาดโดยไม่รู้ตัว จำไว้นะคะว่า รู้ไม่หมดแต่พูดหมดเท่ากับพลาด รู้หมดและพูดหมดก็เท่ากับพลาดเช่นกัน สอง คนมั่นใจจะเงียบ คนไม่มั่นใจจะส่งเสียงดัง คนที่มีความมั่นคงไม่จำเป็นต้องตะโกน คนที่มั่นใจไม่ต้องโพสต์ทุกชั่วโมง จำไว้ว่าความเงียบนั้นทรงพลังที่สุด สาม ความเกลียดทำให้ใจมัวและตามืด ท่านดอนวีโตคอร์เลโอเน่กล่าวไว้ว่า เมื่อเราเกลียดใครจนหมดใจ เราจะไม่เห็นหมากที่ซ่อนอยู่ในกระดาน สี่ อย่าใช้อารมณ์ อย่าข่มขู่ จงใช้เหตุผลและเปิดโต๊ะเจรจา ศึกใหญ่ไม่ควรเริ่มต้นด้วยเสียง แต่ควรเริ่มต้นด้วยปัญญา ผู้ใดเปิดโต๊ะได้ก่อน ผู้นั้นถืออำนาจเหนือสนามรบ ห้า บางคนพูดในเวลาที่ควรฟัง และพลาดในเกมที่ไม่มีรอบสอง ในโลกความจริงเราต่างเห็นคนรุ่นใหม่ที่ใจร้อน พลาดตาเดียวจบทั้งกระดาน จนอาจจะได้นอนเป็นเพื่อนกับปลา เพื่อนๆเข้าใจไหมคะ?